สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by Aim มาแล้วค่ะ วันนี้เอ็มจะชวนเพื่อนๆกราฟหน่อเด็ดสดที่เอ็มสั่งซื้อมาจากออนไลน์นะคะ อันนี้ค่อนข้างแย่งชิงกันเลยนะกว่าจะได้ในกล่องนี้มานะ ก็มูลค่า แปดร้อย บาทค่ะ มีคามิเน่สีส้ม แล้วก็มีแกะมอนส์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะกราฟยังไงให้ติดทั้งกล่องเลยนะ เอ็มเตรียมตอบูไว้สำหรับแกะมอนส์ค่ะ แล้วก็ตอ seeding สำหรับคามิเน่ค่ะ มาเริ่มต้นที่ขนแกะมอนส์กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเอ็มก็จะสำรวจหน่อก่อนว่ามีตรงไหนที่เอ็มจะต้องปาดทิ้งออกไปบ้าง ก็เห็นตรงนี้ที่เป็นสีน้ำตาลสีเหลืองๆนี้ก็จะปาดทิ้งด้วยนะคะ สำหรับแกะมอนส์เนี่ยถามคนขายแล้วเขาบอกว่ากราฟจะดีกว่าชำราก เพราะว่าชำรากแล้วรากมาช้ามาก น้องอาจจะเน่าหรือว่ากลับดาวไปก่อนนะคะ ครั้งที่จะต้องทำการกราฟ เอ็มจะนำมีดไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดก่อน แล้วก็เช็ดค่ะ แล้วจากนั้นก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่ง เป็นการฆ่าเชื้อนะคะ ตอบูเนี่ยถ้าเราปาดไปเลยโดยที่เขามีเปลือกอยู่ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันปาดยากมากๆเลย แล้วก็ทำให้ตอเป็นคลื่นนะคะ เอ็มก็เลยคิดว่าเราอ่ะควรที่จะปาดด้านข้างก่อน ประมาณเนี้ยค่ะ ทั้งห้าแฉกปาดไปเลยนะคะ แล้วให้เหลือตรงกลางไว้ จะทำให้เราปาดได้เรียบขึ้นค่ะ เพราะเปลือกของตอบูเนี่ย นอกจากจะแข็งแล้วยังมีหนามละเอียดละเอียดอยู่ด้วยนะคะ ทำให้ปาดเข้าไปเนี่ย เราก็ไปติดหนามกันอยู่ดี อย่างนี้จะง่ายกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆ เนี่ยค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอบลูเนี่ยเป็นตอที่กราฟอะไรก็กราฟติดง่าย เนื่องจากท่อน้ำเลี้ยงเขาใหญ่นะคะ แต่ก็มีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกใช้กับหน่อที่มีราคาแพงเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวตรงเหลืองๆเอ็มจะตัดออกไปเลยนะคะ ตรงที่เป็นตุ่มหนามแล้วมีสีเหลืองเนี่ยนะ เอ็มไม่มั่นใจว่าเขาแก่หรือว่าเขาใกล้เน่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปาดทิ้งไปก่อนเพื่อที่จะได้ไม่ทำความเสียหายกับหน่อของเรานะคะ ปาดออกมาแล้วก็พบว่าตอบลูเนี่ยมีน้ำออกมาเยอะมาก เอ็มจะใช้กระดาษสะอาดในการค่อยๆซับเบาๆอย่างนี้นะคะ รวมถึงหน่อที่เป็นขนแกะมอนส์ด้วยนะคะ ถ้ามีน้ำออกมาเยอะ เราก็ซับออกบ้างค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าการกราฟเนี่ยจะได้ประสานกันได้ดีโดยที่ไม่เน่านะคะ ถ้ามีน้ำเยอะๆเนี่ย ก็เสี่ยงที่จะทำให้หน่อเน่าได้ค่ะ นั้นเนี่ยก็วางหน่อลงไปเลยนะคะ กะให้อยู่ตรงกลาง บิดซ้ายขวาเล็กน้อยเพื่อไล่อากาศ จากนั้นเราก็ติดสกอตเทปได้เลยค่ะ ส่วนอันจิ๋วๆในจานเนี่ยมูลค่า สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็มจะต้องพยายามกราฟให้ติดให้หมดเลยนะคะ เนื่องจากหน่อเนี่ยส่งพัสดุมาแล้วก็ช่วงนี้เป็นหน้าร้อน เขาก็จะมีความนิ่มๆนิดนึงนะคะ เอ็มก็กราฟไปเนี่ยก็ลุ้นไปว่า จะติดหรือเปล่า ตรงนี้ค่อนข้าง ยุ่ยๆนิดนึงนะคะ ก็จะใช้พยายามใช้มีดปาดให้เรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตอที่เอ็มนำมาใช้นี่คือตอ seeding นะคะเพื่อนๆ ถ้าสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับตอ seeding สามารถกดลิงก์เข้าไปชมกันได้เลย เอ็มทำคลิปไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะติดสกอตเทปค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าเขาจะมีหนามอยู่รอบๆนะคะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคมาบอกกันค่ะ นี่ค่ะ เอ็มไปเห็นวิธีนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้ฝาครอบลงไปที่หน่อของตอ seeding นะคะ เพื่อที่ให้เขาประสานกันได้ดี ส่วนเอ็มอาจจะเพิ่มเหรียญเข้าไป จะเป็นเหรียญห้าบาทสองเหรียญ หรือว่าเหรียญสิบบาทก็ได้ เพื่อเป็นการเหมือนเพิ่มน้ำหนัก แล้วก็กดเขาลงไปนะคะ ให้แผลมันประสานกันได้ดี ก็วางไว้ประมาณสองวันแรกค่ะ ถ้าใครมีตอสามเหลี่ยมเนี่ยก็สามารถใช้ตอสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่บ้านเอ็มค่อนข้างขาดแคลนตอค่ะ ก็มี seeding เข้ามาช่วยไว้ ส่วนอันนี้ก็เป็นคามิเน่สีส้มเหมือนกัน แต่ว่าหน่อใหญ่กว่านิดนึงค่ะ เอ็มก็จะเลือกตอ seeding ที่ขยับไซส์ขึ้นมานิดนึงนะ พอกราฟไปเรื่อยๆ เราก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดใบมีดไปด้วยนะคะ อันนี้คือหน่อแกะมอนส์ขนาดเล็กค่ะ เมื่อปาดแล้วถ้าน้ำเลี้ยงออกมาไม่ได้เยอะมาก เราไม่จำเป็นที่จะต้องซับทุกหน่อนะคะเพื่อนๆ เราจะซับก็ต่อเมื่อหน่อนั้นอาจจะมีขนาดใหญ่ พอปาดแล้วน้ำเลี้ยงออกมาเยอะมาก อันนี้เราซับได้ค่ะ แต่ถ้าปาดแล้วเป็นหน่อเล็กๆ ปาดแล้วแห้งๆ ไม่ต้องซับก็ได้นะคะ หน่อเนี้ยพอเอ็มปาดแล้วเขาค่อนข้างจะยุ่ยและนิ่มนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะกราฟได้ติดหรือเปล่า ใช้สกอตเทปอันเล็กๆปิดไว้ตรงกึ่งกลางนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดขนแกะเวลาที่เราแกะพลาสติกออกมานะ ก็อันนี้เป็นการล็อกตำแหน่งไว้ก่อน เราก็คร่าวๆไปก่อนค่ะ ถ้าเรากราฟตระกูลแมมมิลาเรียเนี่ย ที่เขามีขนแล้วก็มีหนามนะคะ เราจะต้องดึงสกอตเทปให้แน่นกว่าเดิมนิดนึง เพื่อที่ว่าเขาจะได้แนบสนิทและติดแน่นนะคะ เอ็มเคยกราฟขนแมวแต่ว่าอาจจะดึงไม่แน่นนะ รากก็คือจะออกมาตรงที่หน่อเลย ก็แปลว่าเขาไม่ติดค่ะ แต่เขามีรากออกมาแทน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอเช็ครอยแผลว่าเรียบติดสนิทกันดีแล้วก็โอเคค่ะ เราก็ไปลุ้นกันต่อได้เลย ก็อย่าลืมครอบฝาวางด้านบนด้วยเหรียญห้าบาทหรือสิบบาทก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนักให้เขาค่ะ ครบสองอาทิตย์เรียบร้อยแล้วเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันเลยว่าที่เรากราฟกันไปติดทุกอันเลยนะคะ จะสังเกตเห็นตรงตุ่มหนามว่าเขาจะเต่งตึงนะ แล้วก็ยอดเดินค่ะ อันนี้แปลว่ากราฟติดเรียบร้อยแล้ว แผลก็คือแห้งสนิทไม่มีติดเชื้อที่เป็นสีส้มๆอย่างนี้ถือว่าโอเคนะคะ และเช่นเคยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเอมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim.